สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เอาบ่ค่อยได้ออกเมา งาน Cat T-shirt หรือเปล่า Cat T-shirt อีหยัง
ใช่เหรอ
ก็งานอันนี้แหละแม่นบ่
อันนี้เป็นงานเกษตร
My Farm My
มันงานของดีอะไรสักอย่างนี่แหละ
เกษตรและนวัตกรรม
เออนั่นแหละ แต่ว่าผู้ใดมีอันนั้นอันนี้ก็ต้องมาขาย
ศิลปินบ่กิน
นี่แม่จับไปอันนี้เหตุการณ์บ้านแล้วนี่ อีสาน Smart Farm Smart Food
โอ้สมาร์ทฟู้ด
Smart Farm Smart Food ฟาร์มดีอาหารดี
สมาร์ทฟาร์มสมาร์ทฟู้ด
ครับสุดยอดนวัตกรรมเกษตรและอุตสาหกรรม สินค้าการเกษตรและอุตสาหกรรม ของภาคอีสาน มาในเด้อผู้ใดอยู่ในเดอะมอลล์เนี่ยเอื้นกันมาในเด้อครับเหตุงานอยู่กับล่าออกมาโหลด <laughs> พี่ติ๋มสวัสดีครับผมขอลาพักร้อนจักข้าวได้บ่จ้าลาบ่ได้ครับบ่มีหมู่ยาน ลายาน <laughs> คิดพอไปเฮ็ดคลิปก็มีวึง ขึ้นกกกระเดาไหมลายาน <laughs> คิดฮอดวึงแท้เนาะวึงเป็นใดอยู่ดีมีแห้งบ่
เลี้ยงควาย
วึงเบิ่งอ้ายอยู่บ่นี่
เลี้ยง
เห็นอ้ายแล้วอย่าไห้เด้อ
เลี้ยงควายอยู่บ้านอยู่
คุ้ยสตี้คุ้ยมาฝากไว้วัดบรรนุนสแบงพี่
เอาคือเห็นเขาเราจูงควายออกอยู่ค่ะ เราอ่ะนะอยู่ในคลิปพระเอกแม่นไปถ่ายเอา
เอาแม่นแม่นไปท้ายเอา
เออจูงควายสองตัว
อีสานสมาร์ทฟาร์มสมาร์ทฟู้ด
เรื่องสับปรุง เอ๊ะ
ครับผมทำอะไรอยู่บ้างครับผู้ใดอยู่ไสแน่นี่อยู่จังหวัดใด เมื่อไหร่จะทัวร์ยุโรปบอช่วงปีนี้บอยคงจะพลาดเลย บ่ได้ไปเลย วันนี้อยู่ในกทมวันนี้ไม่มีครับผมอยู่ที่โคราชที่เดอะมอลล์โคราชนะครับชั้น3 MCC Hall เดอะมอลล์โคราชครับผม น้องบอยคนเก่งช่วยดูแล น้องมน วง ทุกคนมีรายได้น่านับถือความคิดดีจริงๆค่ะขอบพระคุณครับ มันบ่มีอย่างหรอกครับทุกคนมาอยู่ใจเกินร้อยเราสนับสนุนทั้งผู้มาแล้วก็ผู้ไปมันถึงจะทำให้คนอยากมาอยู่กับเราถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าวงใดนี้ออกไปยากๆนี่สังเกตโลดคนสิบ่ค่อยเข้าไปอยู่ มันต้องสนับสนุนคือระเบียบเห็นบ่ใครก็อยากไปอยู่ระเบียบเพราะอะไรเพราะระเบียบส่งเสริมทั้งคนมาแล้วก็คนไปยินดีในการที่จะไปเติบโตแล้วก็ยินดีต้อนรับในการที่จะ มาสร้างสรรค์ผลงานช่วยกันแล้วก็ยินดีที่จะ สำหรับใครที่จะออกไปเพื่อการเติบโตนี่มันเป็นเรื่องของแต่ละคนมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ